อ่าสวัสดีครับ นักเรียนนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาต่อจากโครงสร้างเรื่องที่แล้วนะครับนะครับ อย่างที่เราทำกันค้างไว้นะครับ ครั้งที่แล้วนะครับอ่าเมื่อเรารันอ่าครั้งที่แล้วนะครับ จะเป็นสีขาวๆพื้นหลังสีขาวๆไม่มีอะไรเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำพื้นหลังนะครับนะครับ เปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับ จากสีขาวตัวเนี้ยเป็นสีอื่นๆนะครับอ่าเราก็กลับไปแก้โค้ดครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วที่เราพิมพ์ไว้ Open with เลือก Notepad อ่าที่สำคัญนะครับ คลิกให้ตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงมันจะมา มันจะไม่มีคำว่า Open with คลิกขวาที่ชื่อไฟล์ Open with Notepad นะครับอ่านะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับ เห็นไหมครับ มาจะมาเขียนโค้ด เราจะทำสีพื้นหลังทั้งหมดนะครับ เป็นสีเดียว เป็นสีเดียวกันเลยนะครับ ในที่นี้นะครับ ในส่วนที่ทำพื้นหลังเนี่ย มันเป็นส่วนของเนื้อหา เนื้อหาที่แสดงให้ผู้ใช้เห็น เพราะนั้นเราจะพิมพ์ในส่วนของ body นะครับ ใน body ตรงกลางระหว่าง body นี่นะครับ ครูขออนุญาตกดลงมานะครับ มันจะได้เห็นชัดๆ อ่า ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านบน อ่า เราก็พิมพ์วงเล็บน้อยกว่ามากกว่า รอเลยนะครับ เพราะว่าถือว่านี่เป็นคำสั่ง เราจะทำสีนะครับ นะครับ เราจะต้องขึ้นต้นด้วยแท็กคำสั่งก่อนนะครับทำสีที่ body body แท็กคำสั่ง body ครับ body วรรคตามด้วย attribute ของคำสั่งคือทำงานที่ body ทำอะไรล่ะ สีพื้นหลัง ก็คือพื้นหลังก็คือ background บี จี เป็นสี color นะครับ เท่ากับนะครับ double quote สองตัวนะครับ double quote สองตัวนะครับ ก็คือเครื่องหมายคำพูดนั่นแหละ เครื่องหมายคำพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อยู่ตรงปุ่มงองูนะครับ กด shift กด shift ด้วยนะครับ มันจะมีสองขีดนะครับ ซึ่งคำสั่งนะครับ มันก็จะแยกออกเป็นนะครับทำงานที่ตัวเว็บทั้งหมดนะครับ ตัวเว็บทั้งหมดเลยทำอะไรล่ะแท็กเป็น attribute บี จี ก็คือย่อมาจากคำว่า background นะครับ color ก็คือสีนั่นเองนะครับ เท่ากับ เท่ากับ ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อสีครับ ชื่อสี ตรงนี้ใส่ชื่อสีนะครับ ชื่อสีนี้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใส่เป็นภาษาอังกฤษ อยากให้เปลี่ยนเป็นสีอะไร เราก็ใส่เลย อย่างเช่น สีแดง R E D red แดง เสร็จแล้ว save save ทับลงไปอ่ะครับ พับเก็บก็ได้ หรือว่าเราจะเปิดขึ้นมาอ่าดูนะครับ ย่อก่อน นี่นะครับ อ่าเราพิมพ์แค่นี้ดูนะครับ อ่าแล้วเราลอง refresh อ่า เห็นไหมครับ Body ก็คือคำสั่งทั้งหมด ทำอะไร background สีเท่ากับสีแดง เห็นไหมครับ พื้นหลังมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะครับที่เบราว์เซอร์นะครับ อ่ะแล้วสีมันมีหลายสี ตอนนี้เราไม่จำเราไม่จำแย่เหรอ ถูกไหมครับ เราเขียนไม่ถูกบางสีเราเขียนไม่ถูกอีก เราต้องการสีแดงอ่อนนิดหรือแก่หน่อยกว่านี้เราจะทำยังไงนะครับ มันมีวิธีง่ายกว่านั้นครับ ให้นักเรียนเปิด Photoshop หรือโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ที่มีรหัสสีเลขฐาน สิบหก นะครับ อย่างเช่นถ้าใครมี Photoshop เนี่ยมันจะง่าย เราก็เปิด Photoshop ขึ้นมานะครับ โปรแกรม พี เอส เนี่ยครับ Photoshop นะครับ และนักเรียนจะเห็นพวกกล่องสีต่างๆนะครับ กล่องสีต่างๆ อ่า มุมซ้ายล่าง เห็นไหมครับ เห็นกล่องสีไหมครับ เนี่ย กล่องสี มันจะอยู่ซ้ายล่างนะครับ บางเวอร์ชันทุกเวอร์ชันนะครับ จะอยู่ซ้ายล่างหมด ทุกเวอร์ชันเลยนะครับ ของครูก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นสีดำเนี่ยครับ จอเป็นสีดำ ข้างล่างก็จะมีสีขาวกับสีดำ ให้เราคลิกกล่องสีขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ กล่องสีขึ้นมานะครับ พอคลิกกล่องสีขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเกิดกล่องกล่องของสีขึ้นมาให้เรากับเลือก ให้ให้เราเลือกนะครับ วิธีการเลือกสีนะครับ มันจะมีแกนแนวตั้งนะครับ ให้เราคลิกค้างนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลือกแกนสีก่อนว่าเราจะเอาแกนสีโทนไหนนะครับ เห็นไหมครับ พอเราได้ปุ๊บเราก็หยุด พอหยุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาเมาส์นะครับไปคลิกเห็นไหมว่ามันจะเกิดเป็นวงกลมๆ ไปคลิกสีที่ต้องการ สีมันจะเปลี่ยนเห็นไหมครับ ตรงคำว่าช่องนิ้วเห็นไหมครับ คลิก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 ดูสีที่เราต้องการนะครับ ดูสีที่เราต้องการเห็นไหมครับ ถ้าเป็นสีขาวนะครับ มันก็จะเป็นทุกสีก็จะมีนะครับสมมุติเราเอาสีเขียว สีเขียวอ่อน อ่า เขียวอ่อนกำลังดี อ่า เขียวอ่อนๆ เขียวอ่อนๆนะครับ อ่า เมื่อเราเลือกสีเรียบร้อยแล้ว คลิกมันจะเป็นรูปกลมๆ เห็นไหมครับ เป็นรูปกลมๆ อ่า เนี่ยครับ เป็นรูปกลมๆ เมื่อเราคลิกแล้วมันจะได้กลมๆออกมา อันนี้ก็คือตัวอย่างของสีที่เราคลิก มาดูด้านล่างครับ ด้านล่างตรง sharp เห็นไหมครับ เห็น sharp ไหมครับ sharp เก้า เอ F A A สาม นะครับ นี่แหละครับที่เราต้องการ นี่แหละครับที่เราต้องการ เป็นเลขฐาน สิบหก หก หลักนะครับ เก้า A F A A สาม นี่คือรหัสสีที่เราคลิกนะครับ ให้เราก๊อป ก๊อปรหัสสีชุดนี้ไป หก หลัก เห็นไหมครับ ก๊อปไปเลย คลิกขวา Copy เวลา Copy นะครับ ถ้าเราใช้คีย์ลัดไปก็ drag เมาส์ก่อน ครอบคลุมให้เรียบร้อย กดคลิกขวา Copy เสร็จแล้วเปิด Notepad ขึ้นมา นี่ครับ ตรงชื่อสี ให้เราวางลงไปทับเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงกัน อ่า นี่นะครับ ตรงกัน อ่า ต้องตรงกันนะครับ ต้องตรงกัน นี่ อ่า นี่นะครับ เก้า A F A A สาม ก๊อปมาวางตรงนี้ นี่ครับ ก๊อปมาวาง แล้วจะเราสังเกตเห็นว่าเห็นไหมครับ อะไรที่มันมา มัน มัน มันมีใน Photoshop แต่เราไม่ได้พิมพ์ไว้ เห็นไหมครับ มันมีสี่เหลี่ยมครับ เห็นไหมครับ มีสี่เหลี่ยม นี่ครับคำคำนี้ ที่เราก๊อปมาไม่ได้ อ่า หรือ sharp นะ สี่เหลี่ยมหรือ sharp ให้เราพิมพ์เพิ่มให้มันด้วยนะครับ ให้มันตรงกัน เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว อ่า เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ cancel ออกเลยก็ได้ อ่า หรือไม่ก็พับเก็บไว้ เดี๋ยวค่อยเผื่อสีไม่ถูกใจ ไฟล์ save เหมือนเดิมครับ ไฟล์ save อ่า ไฟล์ save เหมือนเดิม ไฟล์ save หรือ save as ก็ได้นะครับ save as แต่ว่า save as มันจะถาม ถ้า save ทับตำแหน่งเดิมมันจะถาม yes or no เราก็ตอบ yes ไป เสร็จแล้วเราก็มาเปิดเบราว์เซอร์เพื่อจะเอา compile นะครับ เห็นไหม compile ยังตำแหน่งเดิมนะครับ ถ้าเราไม่ได้เราก็คลิกขวากันพลาด ดูว่าไฟล์เรามันรันถูกเปล่า คลิกขวา ที่ชื่อไฟล์นะครับ ที่ชื่อไฟล์ ถ้าคลิกตรงตรงแถวเดียวกันเนี่ย มันจะไม่โดน ต้องไปคลิกที่ชื่อ อ่า คลิกที่ชื่อเลย อย่าลืมนะครับ เรา Open with แล้วก็เลือกเบราว์เซอร์สักตัวหนึ่งว่าเราจะใช้อินเทอร์เน็ต Microsoft หรือว่า Google Chrome อ่า เรากดในที่นี้ครูขอเลือก Google Chrome อ่า เห็นไหมครับ สี สีตรงกับ Photoshop ที่เราเลือกเลย สีเขียวอ่อนนะครับ รหัสสีนี้นะครับ รหัสสีนี้เลย อ่า เป็นไงครับ การเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสี บางคนบอก อ้าว แล้วถ้าพื้นหลังเป็นสี ไม่ชอบ อยากเปลี่ยนเป็นรูปภาพ ทำไงครับ อ่า รูปภาพมันก็ทำได้ครับ มันพื้นหลังนี่เราจะสามารถเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ถ้าเราทำเป็นสี รูปภาพเราก็ไม่ต้องเขียน ไม่ต้องเขียนคำสั่งแทรกรูปภาพ แต่ถ้าเราต้องการแทรกรูปภาพนะครับ อ่า แทรกรูปภาพ เราก็ดัดแปลงโค้ดบรรทัดนี้นิดหน่อยนะครับ อ่า ดัดแปลงนิดหน่อย ตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นชื่อสีใช่ไหมครับ อ่า เราไม่ใช้ชื่อสีแล้วนะครับ ตรง บี จี color ตรงนี้เราก็ไม่ใช้แล้วนะครับ เราจะทำเป็นรูปภาพในส่วนของ body ทั้งหมดนะครับ ต่อไป attribute จะเปลี่ยนจาก บี จี color เป็นสีนะครับ พื้นหลังเป็นสี จะเป็นคำว่า background ตัวเต็ม ไม่ใช่ย่อเหมือน บี จี เมื่อกี้แล้วนะครับ เราก็เขียน background เลย B A C K back ที่แปลว่าหลัง ground ที่แปลว่าพื้น G R O U N D นะครับ back ที่แปลว่าหลัง ground แปลว่าพื้น background พื้นหลังนี่คิดง่ายๆนะครับ แล้วตรงกลางนี่ล่ะ ค่าของมันล่ะ ใส่อะไร นี่แหละครับสำคัญนะครับ อันดับแรกเราจะใช้รูปภาพแทรกใช่ไหมครับ เราจะแทรกรูปภาพเป็นพื้นหลัง เราต้องไปหารูปภาพก่อนครับ ไปหารูปภาพ รูปภาพเอามาไว้ที่เดียวกันกับโฟลเดอร์รหัสประจำตัวนักเรียนของเราที่เราสร้างไว้ โฟลเดอร์เดียวกันเนี่ย เนี่ย โฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์เดียวกันที่เราสร้างเนี่ยครับ เอามาอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ อยู่ในที่เดียวกับ index เพื่อให้มันมองเห็นกันนะครับ ให้มันอยู่ในที่เดียวกัน อ่า เราก็ไปหารูปภาพ อ่า search search รูปภาพไปแล้วเรียบร้อย หารูปภาพมาสักรูปหนึ่งนะครับ อ่า สมมติ เอารูปอะไรดี อ่า อ่ะเอารูปนี้ก็ได้สีเทาๆอ่ะคลิก เวลาเซฟรูปภาพเราก็คลิกเข้าไปคลิกขวาที่รูปภาพ เวลาเซฟ save image as นะครับ save image as ไม่ใช่ copy หรือว่าตัวอื่นนะครับ save image as ลงเครื่องอ่า save image as เรียบร้อยเราก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้อ่ะโฟลเดอร์ของครูอยู่หน้า desktop ครูก็ไปคลิก desktop รหัสประจำตัว เก้าเก้าเก้า อ่ะชื่อรูปชื่อรูปนี่มาชื่อรูปอ่ะเซฟชื่อนี้เลยก็ได้ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ข้อแม้สำคัญที่สุดนะครับข้อแม้มันอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราเซฟอย่าไปลบนามสกุลมันเด็ดขาดนะครับนามสกุลเนี่ยครับส่วนของนามสกุลคือหลังจุดนั่นเองหลังจุดอย่าไปลบถ้าลบปุ๊บมันจะ error ทันทีเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่รู้ว่ามันอยู่ครอบครัวไหนเนาะแล้วมันก็ไม่รู้จะเอาโปรแกรมอะไรเปิดมันก็จะเปิดไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอย่าไปลบเมื่อเรียกตำแหน่งที่อยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดเซฟเมื่อเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะเข้ามาเห็นไหมครับนี่ครับอยู่ที่เดียวกันกับ index ไม่งั้นมันมองกันไม่เจอเวลาเราจะเอารูปภาพมาใส่ใน index ต้องอยู่ที่เดียวกันนะครับต้องอยู่ที่เดียวกันให้มันมองเห็นกันอ่าแล้วเราจะใส่ยังไงล่ะนี่ครับเนี่ยเห็นไหมครับอ่าเราก็ copy ชื่อนี่เลยครับ copy เลยไม่ต้องพิมพ์นะครับถ้าพิมพ์ถูกก็ดีไปแต่ถ้าพิมพ์ผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ก็มีผลนะครับต้องพิมพ์ให้เหมือนกันกับมันทุกตัวเวลาเราอ้างถึงใครก็แล้วแต่เหมือนกับเรียกชื่อครับผิดสักตัวเดียวอักษรเดียวมันก็ไม่ใช่ชื่อเราแล้วเรียกไปหาเราก็ไม่ไปเพราะมันไม่ใช่ชื่อเราอันนี้ก็เหมือนกันครับผิดไม่แต่ตัวเดียวแม้กระทั่งตัวใหญ่ตัวเล็กเรียกหาเขารูปมันก็ไม่มาหรอกครับถ้าเราผิดอันนี้เป็น B ใหญ่อย่างเงี้ยเรียกไปมันเป็น B เล็กมันก็ไม่มาหรอกครับมันก็ไม่แทรกให้กับเราเพราะฉะนั้นเวลา copy เราก็ copy เลยครับวิธี copy นะครับคลิกคลิกห่างกันประมาณหนึ่งวิหรือคลิกขวาที่รูปภาพก็ได้แล้วก็ rename นะครับสอนแบบละเอียดยิบเลย rename เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็ drag เมาส์คุมทั้งหมดคลิกขวา copy อ่าเสร็จแล้วเรากลับไปที่โค้ดเราครับนะครับกลับไปที่โค้ดเราเห็นไหมครับช่องที่เราว่างอยู่คลิกขวาเลยครับวาง paste วางอ่าวางลงไปเพิ่มนี่ครับเห็นไหมครับชื่อรูปมันก็จะยาวๆหน่อยถ้าเราไม่ย่อเห็นไหมครับมันก็จะถูกวางอยู่ในตรงกลาง double quote ครอบไว้เสร็จแล้วเซฟครับเซฟอ่าแล้วเราก็เปิดเว็บขึ้นมา test จากที่มันเป็นสีนะครับจากที่มันเป็นสี refresh ใหม่ครับอ่าเห็นไหมครับเป็นรูปเป็นรูปเลยครับเนี่ยครับอ่าเราซูมออกหน่อยอ่าเห็นไหมครับเป็นรูปเป็นรูปเป็นรูป นะครับ รูปภาพ รูปภาพเนี่ย เวลาใช้ทำเว็บเนี่ย อันเนี้ยสำคัญ เวลาเลือกรูป ถ้าเราเอารูปมาใหญ่ เห็นไหมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รูปมันก็จะเต็มจอ แต่เมื่อไหร่ที่ข้อมูลมันเยอะ มันก็จะดันรูปภาพออกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 นะครับ เห็นอะไรครับ เห็นรูปรอยต่อ เห็นไหมครับ เห็นรูปรอยต่อ รอยต่อของแต่ละรูปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกรูปภาพมาทำพื้นหลัง เคยเห็นพวกลายกระเบื้องไหมครับ ที่เขาปูกระเบื้องตามพื้น ที่เขาทำรูปแต่ละรูปมาต่อกัน อ่า นั่นแหละครับ เราเวลาเราเลือกรูปภาพเราก็ต้องเลือกรูปที่มันสามารถที่สามารถซูมออกแล้วไม่เห็นรอยต่อ หรือเราต้อง config ให้มันพอดีกับเว็บไซต์เรา ถ้าเว็บไซต์ของเรานั้นข้อมูลไม่เยอะนะครับ เราแสดงหน้าเดียวพอนี่ครับ มันก็จะเต็มจอ เห็นไหมครับ มันก็จะเห็นแค่นี้ ส่วนอื่นมันก็จะไม่เห็น แต่เมื่อไหร่ที่ข้อมูลเราเยอะ มันจะดันออกครับ มันจะดันไปเรื่อยๆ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 นะครับ แล้วรูปเราก็จะขยายออก เนี่ยครับ มันจะเห็นรอยต่อชัดมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราเอารูปที่สามารถต่อกันแล้วไม่เห็นรอยต่อ มันจะดีมากและมันจะสวยนะครับ อันนี้เป็นทริคนะครับ ว่าเวลาเราเลือกรูปเนี่ย เราจะเลือกรูปแบบไหนนะครับ โค้ดมันก็เหมือนกันนะครับ เลือกได้สองอย่างนะครับ เลือกสองอย่างนะครับ เวลาเราเลือกใส่นะครับ โค้ดเหมือนกัน เวลาเราเลือกใส่นะครับ โค้ดก็จะมีอยู่สองตัว คือโค้ดแรกนะครับ บี จี color นะครับ อันนี้เป็นชื่อสี ใส่ชื่อสีนะครับ แล้วก็บรรทัดที่สองก็คือเป็นรูปภาพ แล้วก็ใส่เป็นชื่อรูป สองบรรทัดนี้นะครับ สองบรรทัดนี้นักเรียนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ มันไม่สามารถที่จะเอามาซ้อนภาษา HTML นะครับ มาซ้อนกันสองอันได้ เฮ้ย อยากทำพื้นหลังตรงนี้เป็นสี เลื่อนมาอีกหน่อยเป็นรูปภาพ เลื่อนมาอีกหน่อยเป็นสี เลื่อนมาอีกหน่อยเป็นรูปภาพนะครับ ทำอย่างนั้นไม่ได้ นักเรียนต้องไป fix มาจาก Photoshop ก่อน เป็นทำเป็นรูปให้เรียบร้อยเลย ถ้าอยากอย่างนั้นอะไป fix พื้นหลังตรงนี้เป็นสี ตรงนี้เป็นรูปภาพ แทรกรูปทำรูปมาให้เรียบร้อย แล้วเราก็เอามาแปะไว้เป็นพื้นหลังรูปภาพแทนนะครับ เราจะไม่สามารถแบ่งกันในภาษา HTML ได้นะครับ มันไม่ มันแบ่งไม่ได้นะครับ และที่สำคัญคือเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเลือกใส่พื้นหลังเป็นสีแล้ว บรรทัดที่สองเป็นรูปภาพก็ไม่ต้องใส่มาในเว็บของเรา ถ้าเลือกพื้นหลังเป็นรูปภาพ บรรทัดแรกก็ไม่ต้องใส่คำสั่งนี้มาในเว็บของเรา นะครับ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การทำพื้นหลังเว็บไซต์นะอ่ะครูก็นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับในการทำพื้นหลังนะครับของเว็บไซต์ด้วยภาษา HTML นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปสอนตอนต่อไปนะครับอ่าแล้วเราว่าว่าจะเรียนกันเรื่องอะไรนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับนะครับผมอ่าสวัสดีครับ